เราปรารถนาที่จะทำโมเดล อันเป็นฐานของจุฬามณี เรารู้ว่าจุฬามณีเป็นเพียงแต่ชื่อและเรื่องราว อาจจะเป็นเรื่องเล่าบ้าง ก็ไม่สามารถปฏิปต่อหรือยืนยันชี้ชัดได้ สืบเนื่องจากด้วยเหตุหนึ่งด้วยนะ ก็คือตัวแกะดำคัมภีร์ชีวิตนั้น เป็นผู้ถ่ายทอดนิทานธรรม พระมหาเวสสันดร เป็นภาษาอีสาน เป็นนิทานเล่าให้เด็กน้อยฟัง ผู้เฒ่าเล่านิทานสู่เด็กน้อยฟัง ก็เล่าไปตามภาษาความรู้ภูมิธรรม มีเสียงชูชก มีเสียงพราหมณ์ปากแปร มีเสียงพราหมณ์ปื๊ดชาวเมืองกลิงคราช มีการเล่าเหตุการณ์นู่นนี่นั่น เป็นเหมือนกับนั่งเล่านิทานหน้ากองไฟ ให้เด็กๆเขาฟัง ไม่ได้อ่านหนังสือให้ฟังนะ เล่าให้ฟัง เล่ากันที่หนึ่ง กันทศพร พูดถึงพรที่ท้าวสักกะอมรินทร์ประทานให้กับพระนางสุธรรมา เพื่อให้พระนางสุธรรมานั้นลงมาเกิดเป็นพระนางผุสดี เพื่อให้กำเนิดพระมหาเวสสันดร พูดถึงกันที่สอง กันหิมพานต์ พูดถึงเรื่องราวการลงมาประสูติของพระมหาเวสสันดร พูดถึงมหาราชทั้งสี่ พูดถึงท้าวสักกะอมรินทร์ต้องไปทูลอัญเชิญให้พระมหาโพธิสัตว์ เสด็จสู่พระครรภ์พระนางผุส